เชิญเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมรัชนนท์ศรีก่อเกื้อ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลานะครับ จากการได้ฟังท่านประธานตอบเมื่อกี้นะครับผมก็เข้าใจนะครับประเด็นมาตรา สามสิบสี่วงเล็บสอง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญสสเองกับปปชเราไม่ใช่คู่ขัดแย้งครับ แต่สิ่งที่ผมนำเรียนให้กับคณะปปช ทั้งคณะ ไม่ว่าจะเป็นประธานรองประธานเลขารองเลขาที่มาครบวันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปัญหาที่ เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกังวล เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมก็เป็นกรณีตัวอย่างวันนี้นะครับ ท่านนิวัฒน์ ชัยเกษมมงคลซึ่งเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน คดีที่ ร้องเรียนผมคงนั่งอยู่ในที่นี้ผมก็เลยอยากฝากสั้นๆครับท่านประธานสามประเด็น เพื่อให้คณะกรรมการปปชที่อยู่ณที่นี้ ได้เข้าใจว่าการทำหน้าที่ของสสในสภาเนี่ย เขาทำอะไรกัน ผมใช้การสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ในช่วงการปรึกษาหารือ ในการนำความเดือดร้อนของประชาชนอภิปรายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดำเนินการและจัดสรรงบประมาณและได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีเป็นที่มาของงบประมาณเพราะฉะนั้นคณะกรรมการปปช ต้องมาศึกษาครับว่าสภาที่เปิดให้สสได้ปรึกษาหารือ สามสิบท่านแต่ละวันเนี่ยนี่คือช่องทางของการทำหน้าที่ครับ ข้อที่สองครับ ผมเองเป็นอนุกรรมาธิการงบประมาณปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ก็เลยเป็นที่มาของการร้องครั้งนี้เพราะฉะนั้นนะครับ อำนาจของกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณ โดยสามารถค้นหาความจริงจากไหนได้ครับ บันทึกการประชุมของอนุกรรมาธิการ สามารถสอบถามจากคณะอนุกรรมการท่านอื่นๆ หรือ หน่วยงานรับงบประมาณที่มาชี้แจงว่าพฤติกรรมของสส มีการ ตัดงบต่อรองงบ ที่ผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่ ให้คณะกรรมการปปชต้องไปศึกษาประเด็นนี้ด้วย ข้อสุดท้ายนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภากรรมาธิการงบประมาณทราบดีครับ ถึงข้อห้ามตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อย หกสิบ ตามมาตรา สิบสี่ ไม่ให้สามารถดำเนินการใดๆในการแทรกแซงหรือเกี่ยวข้องกับงบประมาณประจำปีเพราะฉะนั้นนะครับก็อยากให้ปปชทุกท่าน ได้ดูว่าพฤติกรรมอำนาจหน้าที่ ของสสที่เราทำอยู่เนี่ยมันผิดรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านผมเองก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่น นะครับยื่นบัญชีทรัพย์สิน ประชาปฏิสัมพันธ์กับท่านมาตลอดก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้โอกาสสสน้ำดีได้ทำงานในสภาบ้างครับขอบคุณครับ